เดี๋ยวอาม่า
เออหวัดดี อ้าวไม่ถ่ายรูปเหรอไอ้หนุ่ม
ไม่อาม่า อาม่าสวัสดีครับ
เออหวัดดี ใส่เข้าไปในรองเท้า อ้าวไม่ไม่ถ่ายรูปกับอาม่าเหรอไอ้หนุ่ม
ไม่ว่างครับอาม่า
อ๋อไม่ว่างเหรออ๋อจะทำงาน เห็นบ้านกูอ่ะเป็นสนามหลวงเหรอจะเข้าก็เข้าจะออกก็ออกไอ้เบ๊นเนี่ยมึงมาคุยกับกูหน่อยสิว่ายิ้มอะไรวะกูนึกว่าจะมาถ่ายรูปให้กู
เขาไม่ได้มาถ่ายรูปเขามาเติมเกม
ทำอะไรวะ
เติมเกมไง เนี่ย มองหาสัญลักษณ์เนี่ย ais Online Top Up เนี่ย เนี่ยเบ๊นคือตัวแทนเราแค่เนี้ยเราก็แจ้งเบอร์โทรกับแจ้งจำนวนเงิน แล้วก็รอรับรหัสพินทาง เอส เอ็ม เอส ได้เลย ง่ายไหม
ง่ายมึงเติมเงินให้กูเหมือนตัว
เติมหมื่นหนึ่ง
เออ
ไม่มีปัญหา ขอเงินสดด้วยครับ
น้ำก็บ้านกูไฟก็บ้านกู ทำมาหากินเงินก็มึงก็เอาไว้หมดแล้วจะมาเอาอะไรกับกูอ่ะ เฮ้ยมึงคิดจะมาหากินถิ่นกูอ่ะมึงต้องให้ข้าคุ้มครองเว้ย
โอ้ยอาม่า นี่แป้งหรือปูนขาวเนี่ยติดหนึบไปขนาดนี้
ไม่รู้ว่าคนขาวก็คนขาวแป้งก็แป้ง